เค้กมีความน่าอร่อย นี่นี่เค้กกาแฟ หรูมีช้อนทองด้วยอ่า เราจะกินแบบไฮโซ หรือว่าจะกินแบบโลโซ ช้อนไม่จำเป็น ฉันเป็นคน ง่ายๆสบายๆ ช้อนทองเหรอ เหมือน อร่อยอร่อย ช้อนไม่จำเป็นสำหรับฉัน ฉันเป็นคนกินง่ายๆ อะไรง่ายๆฉันกินได้หมด ไม่จีบไม้จีบมือ ฉันกินเลย อร่อย ไฮโซไม่เป็น ป้ายร้าน อร่อยมาก เสียดาย วันนี้ฉันไม่ไฮโซ ฉันสติแตก <laughs> อยากจะทำอะไรฉันทำ เอาใหม่นะ ช้อนทอง ฉันไม่จำเป็น ส้อมทองไม่จำเป็นสำหรับฉัน ฉันเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้ กินอย่างนี้เลย บ้านๆ อิ่มเหมือนกัน อร่อยด้วย โอเคนะ โอเค โอเค อืม กินด้วยกัน อืม อร่อยที่สุด อืม ความอ้วนเหรอ ฉันไม่กลัว ฉันกินได้ ฉันหุ่นดี อืม อืม สังเกตนะ ช้อนทองฉันไม่ต้อง หมดได้เหมือนกัน อร่อยด้วยเต็มปากเต็มคำ ช้อนเนี่ยเหรอ ไม่มีความจำเป็นจะท้องแค่ไหนก็ช่าง ฉันไม่สนใจฉันอิ่มเหมือนกัน เอาให้หมด เสียดายของ ล้างมือแล้วนะคะ ล้างมือใส่สบู่ ล้างแอลกอฮอล์ด้วย เพราะฉะนั้นฉันกินได้ อือหืออร่อยมาก เอาสิ เอาสิ กินได้ อร่อย ประหยัดน้ำยาล้างจาน ร้านไม่ต้องล้าง แต่ต้องล้างค่ะ เพราะว่าจับแล้ว บ๊ายบาย หมดแล้ว คราวหน้าจะมากินโชว์ใหม่